สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นุกจะพาทุกคนไปดูนุกนะคะทำสิ่งที่ทำเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ก็คือการไปสักนั่นเองนะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะคิดว่าเอ้ยนุกไม่น่ามีความคิดนี้อยู่ในหัวนะเอาจริงๆปะ <laughs> ไม่เคยมี แต่ว่าเลื่อนๆผ่านแล้ววันนั้นคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยโพสต์ถามในทวิตเตอร์ไปว่าเฮ้ยมีใครแบบมีร้านสักแนะนำบ้างอะไรเงี้ยอยากจะไปลองสักดูนะคะ เพราะว่าเราจริงๆเราก็เป็นคนที่เสพติดความเจ็บปวดประมาณนึงเนาะก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ยมันจะแบบเจ็บไหมแล้วก็จะเป็นยังไงนะเราจะได้ไปรีวิวร้านให้ดูด้วยว่าเฮ้ยมันโอเคหรือเปล่าเผื่อว่าใครอยากจะสักมีความคิดที่แบบ จะสักดีไม่สักดีนะคะ จะได้ไปรู้กันเลยว่ามันเจ็บหรือไม่เจ็บนะคะไปเดี๋ยวเราขับรถไปกันนะคะ วันนี้ที่เราจะไปกันเขาชื่อว่า Y Studio น่าจะใช่นะอยู่แถวๆอุดมสุขนะคะไปคนเดียวด้วยเดี๋ยวต้องไปแวะไปทำเล็บต่อ ตาดา มาแล้วครับ
เรามาถึงแล้วครับ เมื่อกี้ก็ดูกันว่าเราจะใช้แบบขนาดเท่าไหร่ จริงๆแล้วนุกแบบไม่อยากทำใหญ่มาก คือเท่าที่คุยมาก็คือถ้าเป็นสีเหลืองอะค่ะ มันจะทำให้ติดอยู่บนผิวได้ไม่ค่อยดีเท่าสีอื่นๆนะคะ เพราะว่าเหมือนมันจะค่อนข้างกลืนอะไรอย่างงี้เนาะ เมื่อกี้ก็เลยถามเขาว่าแล้วเราต้องแบบมาเติมไหม อารมณ์เหมือนสักคิ้วอะเนาะ เขาก็บอกว่าเอออันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจของเราว่าเราอยากจะมาเติมไหมอะไรเงี้ย ถ้าไม่เจ็บก็เติมได้นะ ก็เติมได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราชอบสีสดๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูตื่นเต้น
เอ้าทุกคนไม่เจ็บอย่างที่คิด คิดว่าถ้าทุกคนผ่านโบท็อกฟิลเลอร์มาแล้วก็น่าจะทนได้นะ พอปะอันนี้แล้วมันน่ารักเนอะใช่ เสร็จแล้วครับทุกคนนี่น่ารักสุดๆเป็นน้องเลมอนติดพลาสเตอร์มาด้วย จริงๆมานั่งคุยกันก่อนหลังจากที่เสร็จนะคะ ทุกคนต้องอยากรู้ว่าระดับความเจ็บของมันคือเท่าไหร่นะ จริงๆแล้วหนูคิดว่ามันจะมีบางส่วนที่ไม่เจ็บ แล้วก็บางส่วนที่แบบแอบขนลุกนิดนึงมันเป็นความเจ็บที่แบบแค่ขนลุกอะเหมือนเอาปากกาหัวแหลมๆแบบแลนเซอร์อย่างเงี้ยมาแบบฝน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 ที่แขนอะไรเงี้ยซึ่งจากการสอบถามก็ได้ความมาว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนที่แบบค่อนข้างเจ็บนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเจ็บอย่างที่ทุกคนคิดหนูก็คิดว่ามันก็ทนได้นะไม่ได้แบบเจ็บอะไรขนาดนั้นก็ชิลๆนะคะ แล้วก็มีคนถามมาเรื่องยาชาว่าแบบเราสามารถแปะยาชามาสักได้ไหมนะก็คือเหมือนเรื่องของยาชาอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราสักสีมันจะทำให้สีอาจจะเพี้ยนไปบ้างหรือว่าไม่ค่อยติดดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จริงๆก็มันเจ็บแบบทนได้ถ้าไม่ได้ทำใหญ่มากหนูก็คิดว่าเราไม่ต้องแปะยาชามาขนาดนั้นก็ได้นะคะ ส่วนราคาอันนี้น้อง นุกทำแบบว่าอันค่อนข้างเล็กนะคะ ประมาณแบบเส้น2เส้นอะไรเงี้ยก็ประมาณ 2,800 นะคะ รวมกับค่าที่เขาออกแบบมาให้ด้วยนะ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบว่าเราชอบแบบไหนแต่ส่วนตัวไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันถึงสักรูปนี้เขาก็ถามนะว่าเออทำไมถึงแบบสักรูปเลมอนก่อนอะไรเงี้ยนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแค่รู้สึกว่ามันมีความสดใสแล้วเราอ่ะเป็นคนชอบแบบสีเลมอนอะไรเขียวๆรถเราก็เป็นสีเขียวกางเกงเราก็เป็นแบบเลมอนอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเอออันเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบน่ารักดีนะคะ แล้วก็มีวิงวิงด้วยน่ารักแล้วก็คิดว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสอาจจะแบบอีกข้างหนึ่งที่เดียวกันอะไรเงี้ยให้มันเป็นแบบคู่ผลไม้พอเวลาอยู่ด้วยกันมันน่าจะน่ารักแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าอันนี้จะเป็นยังไงนะคะแล้วก็จากที่ฟังมาเมื่อกี้นะคะ เหมือนช่วง1อาทิตย์แรกเนี่ยเราก็ห้ามโดนน้ำนะอันนี้ตอนนี้รอละต้องสตาร์ทรถ <laughs> พูดแบบมุมก็มันจะแปลกๆนิดนึงนะก็คือห้ามโดนน้ำแล้วก็หลังจาก7วันก็คือเดี๋ยวเขาจะส่งรูปมามันจะเป็นเหมือนยาทาให้เราทาเพื่อให้มันแบบ smooth ขึ้นสีมันสดอะไรเงี้ยนะมาตามคำเรียกร้องเสียงเรียกร้องของหัวใจไม่มีอะไรทั้งนั้นแม่ก็ไม่รู้พี่บอสก็แบบถามว่าจะสักรูปอะไรบอกพี่บอสว่ารูปเลมอนพี่บอสก็ ทำทำไม <laughs> ชอบแบบน่ารักน่ารักนะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยละกันเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากมาสักร้านนี้ก็แนะนำนะคะคนสักน่ารักมากเลยอะหน้าตาน่ารักมากหน้าเหมือนน้องที่รู้จักเลยแบบน่ารักมากนะแล้วก็สะอาดดีนะคะทุกอย่างแบบโอเคอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือดีนะไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบอยากมาสักก็แนะนำว่าอายุอะไรเงี้ยก็อาจจะมีส่วนจริงๆก็แนะนำว่า18 ปีขึ้นไปก็โอเคเหมือนกันนะแล้วก็ความอยู่ติดโทนของสีอันนี้จะบอกอย่างที่บอกแบบว่าสีที่เราเลือกมันอาจจะแบบไม่ได้แบบโทนมากอะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าเหมือนสภาพผิวของเราก็มีส่วนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวแห้งก็น่าจะติดได้ไม่ทนเท่าอะไรเงี้ยถ้าคนเป็นผิวแบบชุ่มชื้นหน่อยก็น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่น่าจะอยู่นานละโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีใน IG เรื่อยๆแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะต้องลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำเล็บต่อนะคะห้ามโดนน้ำจริงๆห้ามเล่นฟิตเนสด้วยแต่ว่าใจมันเรียกร้องวันนี้ต้องไปเล่นฟิตเนสเหมือนกันวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ทุกคนคิดถึงมากบ๊ายบายเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะจบที่รอยเดียวหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีอย่างอื่นเพิ่มมาบ๊ายบาย